โอเคก็สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Happy คนเลี้ยงหมูนะครับ ก็สำหรับหลายๆคนนะครับที่จับหมูไม่เป็นนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการจับหมูนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเขาจับกันยังไง นะ ผมจะเข้าไปดูเพื่อนคนนี้นะครับ หมูที่เราจะจับได้นะครับ ก็คือหมูที่เพิ่งเกิดและยังไม่ได้ให้อาหารหรือหมูที่แบบอดอาหารมานานๆนะครับ ถึงจะจับได้นะครับ เหมือนของคนนี้นะครับเนี่ย ลูกหมูของเขาเพิ่งเกิดใช่ไหมครับเขายังไม่ได้ให้อาหาร มันก็จะขึ้นให้เราจับแบบนี้ เดี๋ยวผมจะจับให้ดูกันเลยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ถ้าเราจับไม่ได้ เราก็จะเสียตังค์แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะจับให้ดูอีกรอบนะครับ โอเคครับ จับสำเร็จเราก็เสียตังค์แค่ สองพัน นะครับ นี่ครับ เจ้าหมูที่เราจับมาเมื่อกี้นะครับ เจ้าตัวนี้เลย หมูน้ำตาลแจ่มใสนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ